ตามคนตามงานตามการปฏิบัติราชการและภารกิจผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ภายใต้การนำของนายถาวรพรหมมีชัยและนายอุกฤษพึ่งโสภานายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายถาวรพรหมมีชัยได้ตั้งเป้าหมายเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรี สระบุรีเมืองคนดีมีน้ำใจใช้วิถีพอเพียงทำงานด้วยจิตวิญญาณเกี่ยวข้องทุกเรื่องเกี่ยวเนื่องทุกงานทันต่อสถานการณ์ตลอดเวลา และตั้งเป้าหมายที่จะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีสุข มาร่วมรับทราบภารกิจในรอบเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ไปที่วันมหามงคลของปวงชนชาวไทย ห้า ธันวามหาราชซึ่งปีนี้ถือเป็นปีมหามงคลของคนไทยทั้งประเทศ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำหัวหน้าส่วนงานราชการพ่อค้าประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน แปดสิบห้า รูปณบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสระบุรี จากนั้นได้ร่วมพิธีปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวณบริเวณท่าน้ำวัดศาลาแดงอำเภอเมืองสระบุรี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมลงนามถวายพระพรและทำพิธีถวายพระพรชัยมงคลบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลณหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ก่อนที่จะนำข้าราชการและผู้ร่วมพิธีกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินพร้อมกับมอบกิตติบัตรให้กับพ่อตัวอย่างของจังหวัดสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับกัลยาณมิตรของปปช.จังหวัดสระบุรี สำหรับกิจกรรมในการถวายพระพรชัยมงคลในช่วงของภาคค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรการจุดพลุดอกไม้ไฟเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปต่อกันด้วยกิจกรรมศาสนมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบโดยนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในการประกอบพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบวันที่ ห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยได้มีการประกอบพิธีสวดมนต์ของศาสนาพุทธ การประกอบพิธีกรรมนมัสการของพระเจ้าและขอพรของศาสนาคริสต์ และการประกอบพิธีเพื่อขอพรจากองค์อัลเลาะห์ศาสดาของศาสนาอิสลาม เพื่อน้อมเกล้าถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนประชาชนจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ส่วนที่สนามกีฬาจังหวัดสระบุรี นายอุกฤษพึ่งโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยนายเฉลิมวงศ์ไพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ได้นำข้าราชการ ประชาชน นิสิต นักศึกษา นักเรียน ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มพลังมวลชนมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ได้เข้าร่วมโครงการ สวดมนต์เพื่อพ่อ สืบต่อพระศาสนา ร่วมรักษาชาติไทย เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี อีกทั้งยังเป็นการสร้างจิตสำนึกในการที่จะเทิดทูนและปกป้องสถาบันของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้จังหวัดสระบุรียังได้มีการจัดกิจกรรม สมโภชพระธาตุเจดีย์ทั่วล่า และปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกาของค่ำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล ส่วนที่เรือนจำจังหวัดสระบุรี นายถาวรพรหมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้เป็นประธานพิธีปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอภัยโทษ แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่มีความประพฤติดี ให้ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษและปล่อยตัว จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้า คน ท่ามกลางการแสดงความยินดีของญาติพี่น้องและครอบครัวที่มารอรับ และต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นล้นพ้น และได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าจะกลับตัวและประพฤติตัวเป็นคนดีของสังคมต่อไป นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธีมอบบ้านในโครงการบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชัน แปดสิบสี่ พรรษา ให้กับนางสาวเฉลิมคำวีละอายุ ห้าสิบเก้า ปี ชาวบ้านตำบลไก่เสาหมู่ที่ ห้า อำเภอหนองแสง จังหวัดสระบุรี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษาในปีนี้ โดยปีนี้จังหวัดสระบุรีได้มีการจัดกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพร เนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีการนำออกเผยแพร่ทางเคเบิลทีวีสื่อท้องถิ่นในจังหวัดสระบุรีทั้ง สิบสาม อำเภอ โดยมีหัวหน้าคณะส่วนราชการ องค์กร สมาคมต่างๆ มาร่วมบันทึกเทปถวายพระพรกว่า สามสิบ คณะ โดยกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพรครั้งนี้ จังหวัดสระบุรี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี และสระบุรีเคเบิลทีวี เป็นผู้ดำเนินการบันทึกเทป โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ได้จัดสถานที่เป็นไปอย่างสมพระเกียรติผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการเพื่อให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมในจังหวัดสระบุรี โดยได้มีการสรุปประเด็นสำคัญจากการประชุมมอบนโยบายของนายกรัฐมนตรีในการที่จะให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัย นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดตัวโครงการสินค้าเบอร์ห้าช่วยเยียวยาผู้ประสบภัยของจังหวัดสระบุรีณบริเวณด้านหน้าศาลากลางพร้อมกับได้มีการแจกคูปองให้กับครัวเรือนที่ประสบอุทกภัยครัวเรือนละ สองพัน บาทเพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัย โดยประชาชนสามารถนำคูปองเงินสดดังกล่าวนั้นไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดพลังงานเบอร์ห้าในราคาที่ประหยัด ส่วนทางด้านของนายอุกฤษพึ่งโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นผู้แทนจังหวัดสระบุรีในการรับมอบข้าวจากนายสุรศักดิ์พันนพรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเดินทางมามอบข้าวสารจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ถุงรวม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมให้กับจังหวัดสระบุรีเพื่อส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่น้ำท่วมทั่วทั้งภาคกลางและภาคอีสานรวม สิบสอง จังหวัด ไปที่นโยบายของทางด้านการปราบปรามยาเสพติดและอาชญากรรมในพื้นที่จังหวัดสระบุรีในรอบเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้มอบหมายให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานตำรวจเร่งรัดในการปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ห้ารั้วป้องกันตามนโยบาย ซึ่งศูนย์ต่อสู้เอาชนะปัญหายาเสพติดจังหวัดสระบุรีให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างสูง และกำหนดให้มีการติดตามจับกุมสกัดกั้นอย่างเข้มงวดรวมไปถึงได้มีการประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่เพื่อมอบนโยบายและกำกับดูแลติดตามผลอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้มุ่งเน้นและให้ความสำคัญกับมาตรการเฝ้าระวังการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและการจัดระเบียบสังคมการปิดล้อมตรวจค้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างกระบวนการชุมชนเข้มแข็ง ยึดหลักความโปร่งใสและยึดหลักกฎหมายโดยเคร่งครัด ส่วนทางด้านโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หรือโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนในรอบเดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำส่วนงานราชการรัฐวิสาหกิจออกไปพบปะเยี่ยมเยียนแก่พี่น้องประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้านพร้อมกับนำการบริการจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนไปให้บริการแก่พี่น้องประชาชนณวัดบำรุงธรรมตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นอกจากนี้ยังมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลปัญหาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนพร้อมกับมีการสรุปผลการดำเนินงานโดยชาวบ้านที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยต้องการให้มีการขยายไฟฟ้าและเขตการให้บริการ การขาดน้ำดื่มที่สะอาดสำหรับการบริโภคและน้ำใช้ในการอุปโภคต้องการขยายระบบการประปา และต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการขุดลอกคลองชะอมบ้านนาที่มีความตื้นเขินพร้อมกับซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ที่ชำรุดเสียหายที่เกิดจากอุทกภัย รวมไปถึงได้ร้องขอให้จังหวัดสระบุรีได้มีการจัดสรรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปให้บริการด้านการเงินซึ่งเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพ โดยทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการบรรจุเข้าในแผนการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนต่อไป ไปที่โครงการเปิดศูนย์ความปลอดภัยในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้ ซึ่งทางด้านจังหวัดสระบุรีได้มีการจัดตั้งศูนย์ร่วมป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในการป้องกันอุบัติเหตุและจัดกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนนณจุดบริการประชาชนตำรวจทางหลวงทับกวางอำเภอแก่งคอย โดยกำหนดแผนในการปฏิบัติงานช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันอุบัติเหตุและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในช่วงของการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่และให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสามารถที่จะลดจำนวนสถิติอุบัติเหตุจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตตามแผนบูรณาการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ ส่วนที่ค่ายเพชรรัตน์อำเภอมวกเหล็กผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเดินทางไปเป็นประธานเปิดอบรมในโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะโดยมีนักเรียนจากโรงเรียนปากน้ำวิทยาคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งกรุงเทพมหานครเข้ารับการอบรมและจะมีพิธีปิดการอบรมในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายมนัสโนนุชเป็นผู้แทนพระองค์ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีในการมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนที่ผ่านการอบรมธรรมะในครั้งนี้ และนี่คือนโยบายและภารกิจของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเพื่อเป็นการสนองตอบความต้องการของพี่น้องประชาชน และเกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานราชการในรอบเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ไปรับทราบความเคลื่อนไหวและกิจกรรมต่างๆในรอบสัปดาห์ของจังหวัดสระบุรีได้เพิ่มเติมทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท prsaraburi ดอท คอม ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีสุขและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อหน่วยงานราชการ
ในวาระดิถีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมขอส่งความปรารถนาดีส่งกำลังใจ แล้วก็ส่งความสุขมาถึงพี่น้องชาวสระบุรีและท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยการอ้างอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องได้เคารพนับถือ ขอได้โปรดเป็นพลวปัจจัยได้ดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องชาวสระบุรีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็งที่แข็งแรง ประกอบกิจการงานใดๆก็ขอให้ประสบผลสำเร็จลุล่วงด้วยดี ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็ตลอดไปครับสวัสดีครับ
มากกว่านั้น
ไทยยวนนะครับ
เราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
นะหอวัฒนธรรม
น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา น้ำเนื้อไหลบ่า นาไหลลมจม